ครับ สวัสดีครับ วันนี้กุ๊กหนุ่มกับลูกชายสิมาชวนกินตำข้าวโพดกุ้งสด โดยใส่น้ำปลาร้าปรุงสุกโหน่งบักคักของสวนอาหารมังกรหยก อ่า ใส่ยำก็ได้ ใส่ตำก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้เลือกตำเด้อ เอามาลองเบิ่งอ่ะลูกชายโอ้นี่กุ้งเบิ่งเบิ่งพี่น้องกุ้งตัวใหญ่เลย มีไข่ต้มอ่ะลูกอ่ะไข่ต้มกินกับผัก มีหลายอย่าง สายบัวก็มีครับเกลือม่วงครับลูก
ครับ
ขนมเส้นกุ้งนี้ตัวมันก่อนใบชมพู่ถ้าลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วว่าแซ่บอีหลีบ่แซ่บคือผมว่าบ่มาลองชิมเบิงอยู่สวนน้ำมังกรหยกพ้อกันได้ซุมื้อกุ้งหนุ่มสิเฮ็ดให้กินให้เบิ่งกินในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดลูกค้าสั่งอิหยังก็เฮ็ดให้ลูกค้าเบิ่งให้ลูกค้ากินซดน้ำก่อนอ่ะมื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอโอ้ยจะค้ำกันนะ จังใดมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามในเพจของเฮาไปเรื่อยๆเด้อมีคลิปต่อไปก็ สิมานำเสนอไปเรื่อยๆสวัสดีครับ